นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ช่างพรเพิ่นก็กำลังสิ แกะเบาะออกนะครับ เอาเบาะออก เพราะว่า รถคันนี้สิเฮ็ดเป็นเป็นรถนอนนะครับรถของบอสเพิ่นเนาะครับเนาะ รถของบอสเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรถนอนเอาที่นอนมาใส่นะครับ เอาที่นอนมาใส่เอาแบบว่า จะเอาแอร์บ้านนะครับแอร์บ้านมาใส่ยามไปเล่นงานก็สิได้ได้เสียบไฟเลยนะครับ นี่ครับ ครับกำลังสร้างฟ้อนก็กำลังสิ ตัวนั้นระวังกระจกแตกเด้ออาจารย์ แม่นบ่ ครับ กระจกกระจกอยู่ใต้ นะครับสร้างฟ้อน เพิ่นก็ได้เฮ็ด
คือจั่งน็อตตาม
อุปกรณ์ เพิ่นก็มีเบิดคูแบบนะครับ เฮ็ดได้เบิด เพิ่นก็เตรียมพร้อมนะครับรถเพิ่นก็ดี <laughs> ติดเฮ็ดแอร์เฮ็ดซ่อมแอร์ซ่อมติดตั้งประเภทวงจรไฟแม่นหมดล่ะครับ เฮ็ดได้หมดเนาะครับเนาะ คือช่างพรนะครับ มันรูดบ่อาจารย์ ฮะ
ว่ามันมันตามบางราย
มันตามมันรูดมันรูด
ชลบุรีนะครับ
แม่น
มันรูด
หลังจากกลับมาชลบุรีเขาต้องออกแบบใหม่เองเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่อนอนเองนะครับตรง ตอนนี้เฉพาะหน้าต้องไปหาซื้อร่องซะเกิน
อืม
หาซื้อที่นอนใส่ซะเกินพี่น้องมันจะได้ลงตัวบ่ครับหลังจากกลับงานมาเฮาค่อยไปเฮ็ดเฮ็ดอันปูพื้นใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้อง
มันต้องสิงัดๆขึ้นจักหน่อยเนาะ
เฮ็ดบ่อนอนใหม่
แม่นบ่
หลังจากกลับมาก่อนนะครับ
เออต้องงัดขึ้นนำจั่งสิได้
เพราะตอนนี้คือไปหาซื้อของใส่ก่อนลองเบิ่งก่อนเอาซ้ำนี่เฮ็ดเฮ็ดได้ซะเกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พวกพอกันอยู่ร้านอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวเฮาไปหาซื้อ
อา
ปิกนิกหรือว่าที่นอนใส่ก่อนนะครับลองเฉพาะหน้าก่อนนะครับผมสำหรับเดินทางมื้อนี้นะครับเพราะว่าในลุยและกับบอสแพ้ว แน่นอนนะครับเพราะว่าในลุยเดินนั่งไม่ได้นั่งนานไม่ได้นั่งไกลไม่ได้ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็น ปวดหลังเจ็บไอ้สะโพกเพิ่นนะครับตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
อืม โอ้
ตัวนี้ได้แล้วบ่ครับนี่
ตอนนั้นสงสัยตาม
ตามตัวนึง
เออต้อง มันต้องงัดขึ้นนำนะงัดขึ้นกับหมุนนำนะงัดขึ้นนำนะ ถ้าว่าซั้นมันก็สิบ่ออก
ก็ต้อง ต้องตีอันแล้วกลับมาตีอัน
นี่ ต้องให้มันเพียง ให้มันวิดนี่นะ
ตี ตีอันนี้นะตีตู้ตี เบาะนะครับ กลับมาจังเฮ็ดเขาให้ออกแบบให้ไหม เฮ็ดเป็นรถนอนเลยนะ
เออ ก็ให้สร้างร้านช่างเขาเฮ็ดให้เลยช่างโซฟาเขา
ต้องกลับมาพุ่นแล้ว
อืม
ตอนนี้คือสิซื้อใส่ก่อนตอนนี้มันเฉพาะหน้ามันเร็วโพด
เอาแต่เอาแต่ที่นอนมาวางใส่ก่อนแม่นบ่
โทรบอก ใส่เกินใส่เกินแม่น
อืม อืมมัน
มันสิได้จักฟุตนี่
ได้บ่มันสิหกฟุตอยู่บ่ พุ่นยาวพุ่นต่ำพุ่นเลย
บ่ตัวนี้มันแคบๆมันค่าตัวนี้เหรอ
นี่ให้มันสูงนี่นะให้มันสูงเกิน ลืมสูงโพดบ่
ตัวนี้มันคันบ่มีสองอันใครอยู่ต้องเฮ็ดออกแบบออกแบบทึบจังซี่เนาะออกมาจังซี่แหม
มันต้องให้วิดพี่เด้
นั่นแหล้ว
ต้องมีให้วิดบางคนอ่อน
นี่มันก็เลี้ยงตัวลุงมันสิเจ็บเนาะ
หืม
มันสิเจ็บ ก็เอาลมนี่ซะกันน่ะซะกันนี่ สิได้
ว่าถึง
บ่ถึงว่า
เฮาเฮาเฮ็ดโต๊ะให้มันวิดพี่เลยนะ
แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดใหม่จังเฮ็ดบิดนี่แหล้วจังได
เออวิด
คือตอนนี้ไปซื้อต้องไปซื้อลมนี่ซะกัน
อ๋อ ให้มันหลวมประมาณ
มันสิไปมื้ออื่นบ่ทันอยู่แล้วล่ะ
อืม
จังไดก็ได้
เอองัดงัดหมุนนำอาจารย์
ฮะ
สิ่งงัดขึ้นแล้วก็หมุนให้มันเงื่อนขึ้นนำน้ำมันจังบังคับเกี่ยวมัน
มันมีสองตัวลงตาม
ฮะ มันตามช่องตัวบ่
ตัวนี้ตาม แม่น ที่ช่วง
นี่ครับ ต้อมน้อยร้อยล้านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ถ่ายคลิปกันมาลุง
ครับถ่ายคลิปตะวันยอดวิวบ่ค่อยมีหรอก <laughs> ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายไปเรื่อยเรื่อยลุง เดี๋ยวกัน
ยอด
ฟังเอง
เออยอดวิวบ่ค่อยมีมีหลักร้อยนะ ยอดวิวหลักร้อย
ยูทูบไปเรื่อย
เออก็ต้องได้ถ่ายไปเรื่อยนะครับ <coughs>
อีกกูมีแนวลง
ฮะ
อีกกูมีแนวลงละ
เออ
ผมก็เฮ็ดทิมไว้เห็นไว้
เฮ็ด
พอดีใส่
ทิ้งไว้สองเดือนสามเดือนยัง จังได้เงิน เพราะว่ามันบ่ถึงร้อยเหรียญเด้สามสิบสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญมื้อละเหรียญ
บ้านลงเลย ให้แบบมันบ้านลงอยู่
มื้อนี้ลงจักคลิปล่ะคลิปหนึ่งแล้วบ่
ลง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 มือคิดก่อนเด้
บ่
ผมไม่ลงไหล มัน
บ่ว่าแต่มันยอดวิวมันหลายมันก็ไคเด้
ลงมือละคลิปผมก็ได้
ยอดวิวมีแต่หมื่น หมื่นขึ้นไปนี่มันโอเคเลย
เงินขึ้นอยู่
อืม ตัวนี้มันหลักร้อยนะ อยู่หลักร้อย ได้บ่จานพอด
กำลัง
ฮะ
ไปอยู่
กำลังดีอยู่ครับลุง
เออสิ่งงัดงัดงัดขึ้นนำ คิดว่ามัน เอาออกจากบ่อแล้วเบิดเลยบ่
เอาออกนี่นะสามบอลนี่ ทุกคนจะให้ไปบ้านน่ะนั่ง
อ๋อบอกแต่แถวนี่บ่
แม่นเอาออกแถวนี่
อืม
ตัวนั้นเลย นี่ก็ดิดแล้ว
อืม แหน่มันบ่สั่นโพดบ่
แสดงว่าตัวนี้
ฮะ
แสดงว่าตัวนี้เคย
ขะ
เคยถอดมานอนมาเนี่ย
พวกหูแล้วครับเด้อ บัวบักงามนึงเอาไปใส่เนาะบัดเนาะ
อืม
ซุ่มเรื่องออกทิมเบิด
เอาไปใส่คันนั่น คันหนึ่งหาร โอเค ครับ กำลังกำลังออกเนาะครับเนาะ
มันคือออกยากแท้ยังไม่อยากให้ออก
คือเราตัวราง เขาติ๊กไว้ ช่วงมาคันใส่เนี่ย
ฮะ
คันแห้งแล้วตัวติ๊กมันขาด
อุ้ยเห็นรองเท้าแล้ว พอตอมยืมรองเท้าพี่หน่อย
<laughs>
โอ้ย
นี่กันนะ
ตั้งแต่อัน สาวน้อยหุ่นแม่
อ๋อ
มันกับบ่แพงดอกแต่ว่าอันมันซื้อมาแต่ฮ่องกงนะก็เลยแบบ
ที่ใด
เออเสียดาย
อืม
ยังสองตัวอุปสรรค ต้องเฮ็ดจั่งใดวะ
อืม หลุดคือกันหมดตัวนี้
หือ
แม่นลุงตาม
อืมตาม บ่ได้หมุนจักเที่ยมันคือตาม
มัน ทั้งใต้มันก็บ่ได้ฝังหยังไงล่ะบ่แม่นบ่
ลวงลวงเลยนะสอดเลย
ทั้งใต้ก็บ่ได้อิหยังเลยล่ะ
มันพังหัวนอนทางใต้
บ่ได้
แม่น ฟังน็อตอยู่พื้น
พังนอนอยู่พื้น
ฟังน็อตอยู่พื้น
เป็นนั่นเป็นแผ่นนั่นกระดานนั่นทั้งทั้งทั้งใต้ดึงขึ้นบ่ขึ้นบ่
อืม
อืม
ดึงก้น
เออที่งาน
ดึงไห
บ่หมุนหมุนนำหมุนนำ ให้มันดันเกลียวขึ้นนะ น็อตบ่ได้หมุนจักเที่ยมันก็น่าสิหมุนง่ายอยู่เนาะ
ผมมาห้อยถอดแล้วลุง
ฮะ
มีห้อยถอดแล้วครับ ผมก็ไปแต่งเบาะวี่เนี่ยมั้ง
แม่น
เอองัดงัด
ตามอยู่ไหมเด้อ
ครับ
นะครับก็สิได้หมุนออกเฮ็ดรถนอนนะครับเอาที่นอนมา ใส่เนาะครับเนาะ นี่เป็นรถของคันของบอสเพิ่นนั่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่บ่มันสิหยดมันสิหยด ค่อยๆ ตามขึ้นมาบ่ได้บ่ มันเกี่ยวเกี่ยวมันหลุด